เปิดความรวยเซบาสเตียน ลี ขึ้นเจ็ตส่วนตัวซื้อนมลูก ดิว อริสราได้เผยผ่านทางอินสตาแกรมระบุว่า เมื่อน้ำนมยังไม่มาเมื่อความกังวลบังเกิด จะเอาวันนี้จะเอาเดี๋ยวนี้ เพื่อลูกน้อยของแม่ นะโมเลยต้องบินเก่งจ้ะ ซึ่งดิวก็ได้เผยว่ายังไม่มีน้ำนมในขณะที่สามีก็อยากให้ลูกน้อยกินนมออร์แกนิก ที่ไม่มีสารเคมีใดๆ ซึ่งนมที่ต้องการก็มีขายใกล้ที่สุด คืออยู่ในประเทศสิงคโปร์ จึงได้ติดต่อไปที่บริษัทนม ก็พบว่านมชนิดนี้จะไม่มีการผลิตเพิ่มอีกแล้ว ดังนั้นที่วางขายอยู่จึงเป็นล็อตสุดท้ายนั่นเองค่ะ ทางด้านน้องสาวของดิวก็เล่าในคลิปว่าแล้วนมที่อยากได้ต้องนั่งรถจากสนามบินไปไกลอีก สี่สิบ กิโลเมตร เช็คกับบริษัทแล้วว่าเหลือเพียงหนึ่งกระป๋องเท่านั้นในทั้งสิงคโปร์ และก็จะไม่มีอีกแล้วค่ะ แม้ถึงขนาดขี่เครื่องบินไปซื้อได้เดียวนั้นเลย ถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้นะคะเนี่ย